หลังจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในบ้านเราเริ่มคลี่คลาย ทำให้เกมกีฬาต่างๆเริ่มกลับมาทำการแข่งขันกันหลายรายการ รวมถึงสมาคมกอล์ฟอาชีพสตรีไทย ที่ได้ฤกษ์เปิดตัวไปแล้ว มีคุณจันยาสว่างจิต นั่งแท่นเก้าอี้นายกสมาคมกีฬากอล์ฟอาชีพสตรีไทย นำคณะกรรมการประกาศจัดการแข่งขันตามมาตรฐาน Official World Ranking ปีละ สิบ รายการ และ Challenge Tour อีก แปด รายการ รวมเงินรางวัลปีแรกกว่า สามสิบ ล้านบาท โดยวัตถุประสงค์หลักคือการรวมตัวกันของผู้เกี่ยวข้องในวงการกอล์ฟอาชีพ เพื่อส่งเสริมพัฒนานักกอล์ฟอาชีพสตรีไทยอย่างเป็นระบบและยั่งยืน ด้วยการสร้างสังเวียนการแข่งขันที่ได้มาตรฐานสากล และเป็นที่ยอมรับของนานาชาติ ประเดิมแมตช์พิเศษรายการแรก Phoenix Ladies Classic ในช่วงระหว่างวันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด มีนาคมที่ผ่านมา สำหรับการแข่งขันรายการพิเศษแมตช์แรก รายการ Phoenix Ladies Classic ชิงเงินรางวัล หนึ่ง ล้านบาท ระหว่างวันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด มีนาคม ณ สนาม Phoenix Glow Golf and Country Club Ocean Course และ Mountain Course พาร์ เจ็ดสิบสอง ระยะ หกพันสามร้อยยี่สิบแปด หลา จังหวัดชลบุรี เป็นการแข่งขันแบบ stroke play สามวัน ห้าสิบสี่ หลุม จำนวนผู้เข้าแข่งขันทั้งประเภทอาชีพและสมัครเล่น รวมแล้วไม่เกิน หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ คน หลังผ่านการแข่งขันไปแล้ว สอง วัน จะตัดคะแนนนักกอล์ฟเข้าไปเล่นรอบสุดท้ายที่ หกสิบ คนและเสมอ ผู้ชนะเลิศจะได้รับรางวัล หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาท เมื่อจบการแข่งขัน สาม วัน ห้าสิบสี่ หลุม น้องจีน อัธยาธิติกุล วัย สิบแปด ปีจากราชบุรี โชว์ฟอร์มสมราคาแชมป์ Ladies European Thailand สอง สมัย ปี สองพันสิบเจ็ด และ สองพันสิบเก้า ปิดฉากอีก สาม อันเดอร์พาร์ จาก ห้า เบอร์ดี้ที่หลุม สี่ แปด สิบ สิบเอ็ด และ สิบห้า เสียโบกี้ที่หลุม หนึ่ง สาม ห้า และ สิบสี่ นำรวดม้วนเดียวจบ สิบห้า อันเดอร์พาร์ คว้าแชมป์ Phoenix Ladies Classic แมตช์แรกของสมาคมกีฬากอล์ฟอาชีพสตรีไทย พร้อมรับ trophy เงินรางวัล หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาท โดยมีโปรฝ้ายชากันสิมคำบอนวัย ยี่สิบเอ็ด ปีจากขอนแก่น และโปรพาวชเนตีวรรณแสน วัย สิบหก ปีจากเชียงใหม่ รั้งรองแชมป์ร่วมที่สกอร์คนละ สิบ อันเดอร์พาร์ ซึ่งชากันสิมจบที่ หก อันเดอร์พาร์ และชเนตีจบที่ สี่ อันเดอร์พาร์ รับเงินรางวัลคนละ หกหมื่นห้าพัน บาท และในรอบสุดท้ายโปรไบร์ท พิญญาดาคู่วานันท์ สาวขอนแก่น ยังทำโฮลอินวันได้ที่หลุม ห้า พาร์ ระยะ หนึ่งร้อยหกสิบห้า หลา ด้วยหัวไม้ไฮบริด ห้า เป็นโฮลอินวันครั้งที่สองในการแข่งขัน และเป็นคนที่สามที่ทำได้ในทัวร์นาเมนต์นี้ สำหรับแชมป์นักกอล์ฟสมัครเล่นตกเป็นของน้องอิม ภัทรรัตน์ รัตนวรรณ วัย สิบแปด ปีจากสระแก้ว ที่เก็บรอบสุดท้ายอีก หนึ่ง อันเดอร์พาร์ ทำสกอร์รวมได้ สอง อันเดอร์พาร์ อยู่ในอันดับที่ สิบสอง ร่วมของทัวร์นาเมนต์ ศึกกอล์ฟรายการนี้ยังคงเป็นศึกกอล์ฟอาชีพที่ต้องอยู่ในเงื่อนไขคงไว้ซึ่งมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า อย่างเช่น มีการตรวจวัดอุณหภูมิก่อนแข่ง มีเจลหรือแอลกอฮอล์ล้างมือไว้ตามจุดต่างๆ เป็นต้น สามารถติดตามข่าวความเคลื่อนไหวของสมาคมได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทย ดับเบิลยู พี จี เอ ดอท คอม